จึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้ ขอความรักฉันมาผูกไว้ในหัวใจฉันมีแต่ ฉัน ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทัก ขอให้ความรักนี้
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ชนอีกครั้งนะครับ มาเซตระบบให้ออนไลน์
ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากคอยรั้งฉันมองสายตา ให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม อย่าให้เธอหลงรักใครนอกจากฉัน
เสียงใสๆเนียนๆเลยครับ
ฉันคงได้แต่ภาวนา หวังแค่เพียงคาถาที่มีจะคอยมัดใจของเธอไว้ คอยความรักสดใส กลัวเธอจะหมดรักกัน กลัวว่าใครคนนั้นจะคอยมาทำให้เธอนั้นเปลี่ยนไป ฉันก็คงต้องปวดใจคนเดียว
ขอบคุณอาจารย์ชนมากนะครับ
เธอลงไหลเสว่าเป็นน้ำสันหลังรถจากใจ หักเขาแพงเขาหนักหรือเบาให้เจ้าก้าวผ่านเบิ่งกันแย่งกันทำหน้าที่
สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ
มือใดอยากกินข้าวปลากะจังพาเข้ามายามอาย
วันนี้อาจารย์ชนมาเซตระบบเสียงให้อีกครั้ง
บ่ว่าฐานะใด
ของเก่าพังได้ MIR ตัวใหม่มา ใครมีปัญหาปรึกษาอาจารย์ชนได้นะครับ
เป็นเกียรติที่เคยฮักกันสุดหัวใจ
เสียงใสๆเนียนๆเลยครับ
พอเจ้าไปฮอดจุดหมาย หมายสาดไปว่าเคยฮักน้องลา มันตายก็ต่างรักแล้ว คนผู้ให้อยู่แต่ให้อยู่แต่นา ดีใจนำครั้งเพียงบ่อาจห้ามน้ำตา จะให้เธอเสียว่าเป็นน้ำสันหลังรถจากใจอาย โอ้ยดีใจน้ำเนอ น้องลา โอ้
มาด้วย ขอบพระคุณทีมงานเพื่อออกครับจากทางกรวีกับสารคามมือนี้ไม่กำลังเชียร์เร่งใจขอบพระคุณพี่สาวด้วยนะครับ เจี๊ยบเปียว อยู่ใส่หลัง ลงทางเมียเขา ขันเมากะยานคนใน จำต้องกลืนกินก่อนความเหงา
ตอนนี้จูนระบบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
คิดไว้ในใจย้ำผิดกับผัวอยากเข้าไปปลอบได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอก บอกว่าเสียงกลางปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใด ผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างกลางนา ให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาสิกันอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ซอยเจ้าให้สร้างน้องเป็น
ขอบคุณอาจารย์ชนมากนะครับ
กะสิเอา เรื่องก็ดีอายบอกเคยเว้ายินดีห้าม
ตัดอยู่ที่เท่าไหร่ครับอาจารย์ชุดนี้
2K Time Phase Alignment นะ
ขึ้นแล้ว